ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับทางด้านของพลตำรวจตรีทัศภูมิจารุปัตย์ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเปิดเผยความคืบหน้าคดีของนานาไรบีนาว่าการสอบปากคำเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมามีทีมทนายความและผู้ที่ไว้วางใจได้เข้าร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วยในชั้นพนักงานสอบสวนเบื้องต้นนานายังคงให้การปฏิเสธแต่จะขอคัดเอกสารคำให้การมายื่นภายหลัง ส่วนเรื่องหลักฐานปลอมทางด้านของพันตำรวจเอกนิติโชติเพ็ญจำรัสรองผู้บังคับการปอสกล่าวว่าเป็นเรื่องการปลอมสลิปเพื่อกล่าวอ้างกับผู้เสียหายรายหนึ่งว่านำเงินไปลงทุนแล้วแต่จากการตรวจสอบพบว่ามีการแก้ไขเบื้องต้นมีผู้เสียหายหนึ่งรายไม่ใช่ดาราและจำนวนเงินไม่มากรอการตรวจสอบเอกสารหลักฐานและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่ม สำหรับเอกสารการโอนหุ้นเป็นเพียงการกล่าวอ้างกับผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งเท่านั้นซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าเลขใบหุ้นไม่ใช่ของนานาอาจเป็นของคนอื่นซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องว่ามีการโอนต่ออย่างไรบ้างเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงซึ่งเป็นหุ้นในธุรกิจร้านตัดผมในส่วนของ Ledger Nano X นะครับกำลังให้ผู้เชี่ยวชาญพร้อมขอรหัสเพื่อตรวจสอบว่าข้างในนั้นมีทรัพย์อยู่หรือไม่หากมีเป็นของใครและเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่ซึ่งนานาปฏิเสธว่าไม่ใช่ของตัวเองอ้างเป็นของคนอื่นแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นของเวไทเทเนียมสามีหรือไม่ซึ่งอยู่ระหว่างการประสานเวเข้ามาให้ปากคำแต่ก็จะมีการออกหมายเรียกอยู่แล้วทางนี้หากเวจะเข้ามาพบทางตำรวจก็ยินดีแต่ขอให้ประสานเข้ามาทั้งในและนอกเวลาราชการเพื่อให้พนักงานสอบสวนได้จัดเตรียมเอกสารในการสอบปากคำเมื่อถามถึงกระแสข่าวที่ว่าพนักงานสอบสวนมีการแยกเวไปสอบก่อนหน้านี้นั้นจริงหรือไม่ทางด้านของพลตำรวจตรีทัศภูมิยืนยันว่าเวไม่ได้เดินทางเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใดอยู่ระหว่างการพิจารณาทุกมิติว่าเกี่ยวข้องหรือร่วมในการกระทำความผิดกับนานาหรือไม่หากมีก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายส่วนกรณีการหย่าร้างนั้นทางตำรวจไม่ทราบเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ยืนยันว่าหากหย่าร้างกันจริงก็ไม่มีผลกระทบกับรูปคดีเพราะดูจากเส้นทางการเงินและพฤติการของแต่ละบุคคลเป็นหลักเบื้องต้นจากการสอบสวนไม่มีเส้นเงินพาดพิงไปถึงเวแต่ผู้เสียหายรายอื่นยังไม่ทราบหากมีขอให้เข้ามาเพราะจัดทีมพนักงานสอบสวนไว้รอแล้วเมื่อถามถึงอาการของนานาหลังมีกระแสข่าวว่านานาเครียดหนักถึงขั้นเกือบต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนั้นยอมรับว่านานาเครียดเป็นธรรมดาที่มีการนำยาเข้ามารับประทานแก้เครียดเมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็มีอาการแพนิคหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะเครียดจึงส่งทีมพยาบาลเข้าไปดูแลเมื่อกินยารักษาประจำตัวและได้พักจนอาการดีขึ้น ส่วนจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ทางด้านของพลตำรวจตรีทัศภูมิกล่าวว่าองค์ประกอบสำคัญของการฉ้อโกงประชาชนคือต้องมีการโฆษณาให้บุคคลทั่วไปทราบแต่ของนานาจะเป็นการเจาะจงเพียงกลุ่มเพื่อนสนิทเท่านั้นทำให้ตอนนี้ยังไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนส่วนกรณีสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดระหว่างคุมตัวนานาไปฝากขังต่อศาลเมื่อเช้านี้ถึงได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เกือบสิบนายนั้นยืนยันไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือมีสิทธิพิเศษเป็นเพียงการพิจารณาจากเหตุเฉพาะหน้าป้องกันการเกิดความวุ่นวายเนื่องจากสื่อให้ความสนใจสำหรับประเด็นที่ว่าทางเวมีการไปยืมเงินเพื่อนนั้นทางตำรวจก็ทราบจากข่าวเช่นเดียวกันเบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ส่วนมูลค่าความเสียหายคดีนานาตอนนี้ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทยังไม่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ
ขยับขยับตามรถ
อ๋อว่าดูใครไอ้บอย